ท่านผู้ฟังครับ อิสราเอลเสริมแกร่งเต็มทั่วภูมิภาคตะวันออกกลางอีกครั้ง จัดงบประมาณ 5.2 พันล้านเหรียญสหรัฐ ทุ่มซื้อ F-15IEX ตัวใหม่อีก 50 ลำ ประจำฝูงรบกระดูกสันหลังหลักของกองทัพอิสราเอล การมาของเครื่องบินชุดใหม่ F-15IEX ชุดต่อไปนี่เลยครับ มันจะเสริมแกร่งมาเข้าล็อกกับ F-35I ที่มีอยู่ในปัจจุบัน สถานการณ์สงครามก่อนหน้านี้เห็นความชัดเจนของ F-15I เข้าล็อกกับ F-35I จัดการในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของอิหร่าน โดยเฉพาะโรงผสมเชื้อเพลิงแข็งรวมถึงระบบป้องกันภัยอากาศมองเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าอิสราเอลเสริมแกร่งครั้งนี้ เสริมทั่วแผ่นไม่รอให้ใครมาโจมตีหรือว่าใครมาต่อต้าน เพราะนั้นสถานการณ์การสู้รบในอิสราเอลในตะวันออกกลางต่อไปคงไม่มีใครเทียบทานอิสราเอลได้